เจริญธรรมสำนึกดีครับ นะอันนี้ก็ผมก็จรัญบุญมีนะครับ นะเป็นจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมนะครับสวนป่านาบุญสองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ไหนมาจริงๆนะครับในจังหวะวิกฤตเนี่ยจังหวะป่วยนะครับ แค่เป็นฐานนะครับเขาก็ช่วยชีวิตเราได้แล้วนะครับเพราะงั้นอย่าไปซีเรียสนะครับเรามาทำถ่านกันครับวันนี้ถ้าท่านเป็นคนเอาถ่านนะครับท่านจะรอดชีวิตจากโควิดได้นะเอาไปทำกันดีกว่า อุปกรณ์ครับการเผานะกระป๋องกระป๋องนี้ก็ เป็นกระป๋องสีนะครับวิธีการจะทำให้กระป๋องนี้เขา สะอาดนะครับก็ใช้ไขว้คลอกให้กระป๋องดำเลยนะครับเผาทำความสะอาดกระป๋องนะครับ แล้วก็ เนี่ยเปิดที่ก้นนะครับอันนี้คือด้านบนนะครับ อันนี้คือด้านก้น นะเราก็เปิดที่ก้นขึ้นมา เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อที่จะ มัดกลับ นะ เจาะรูเพื่อที่จะมัดกลับ เมื่อได้กระป๋องแล้วก็ได้เผา ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาวัสดุของเรา ใส่ลงไปเพื่อเผานะครับ ใส่ลงไปเลยนะในครัวในเรือนในที่ที่หาได้ ใส่ลงไป อ้าวตะไคร้ก็เผาได้ มะกรูดสะท้อนเปลือกผลไม้ นี่ครับ จัดลงไปนะครับ ของที่เราเผาเนี่ยไอ้ค่อนข้างที่จะ ไม่เปียกนะครับ นะไม่เปียก นะมีความแห้งพอประมาณถ้าแห้งแห้งเยอะก็จะเผาเสร็จได้เร็วนะครับ แห้งเยอะก็เผาเสร็จได้เร็วแล้วก็ปิดนะครับ ปิด ตรงนี้ที่เจาะรูไว้ ก็เอาลวดมานะครับ เอาลวด มัดในรูที่เราเจาะเอาไว้ นะครับ ก็จะเป็นกระป๋องที่ ปิดที่ก้นนะครับ วัสดุอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปี๊บนะครับ นะที่จริงมีอันนี้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะก่อไฟแล้วก็ตั้งลงบนกองไฟได้เลยนะครับตั้งเอาก้นเนี่ย ลงบนกองไฟ แล้ว เจาะรูด้านบน นะตรงนี้ก็สำคัญเจาะรูด้านบนนะสักประมาณเท่านิ้วเด็กลงได้นะครับอ่านะประมาณหนึ่งเซน นอกจากที่จะเอาตั้งบนกองฟืนแล้ว ถ้ามีครับถ้ามีปี๊บนะครับถ้าบ้านใครมีปี๊บเอาปี๊บมาเปิดเข้านะครับ เอาปี๊บมาเปิดนะครับเพื่อที่จะนะประหยัดไม้ฟืนนะครับอันนี้เพื่อประหยัดไม้ฟืน นะได้ความร้อนที่มากขึ้นและประหยัดไม้ฟืนอันนี้ผมก็ได้ปี๊บใส่ขนมนะครับอ่าก็เอามากัน กันช่องนี้หน่อยนึงครับเอาแผ่นเหล็กมากั้นช่องกันช่องนี้หน่อยนึง นะครับ นะเราหาของที่มีครับ นะแล้วก็ เปิดช่องด้านล่างนิดหนึ่งครับ เปิดช่องให้ขี้เถ้าลงด้านล่างนิดหนึ่งนะเจาะช่องให้ขี้เถ้าลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็เอา นะแท่งหิน หรือว่าเหล็กก็ได้ครับ เอามารองไว้ นะครับที่เราจะวาง ถัง นะครับถ่านของเรานะครับอ่าเราก็วางถังลงไป ด้านในนะครับเอาก้นลงนะครับเอาก้นลงเอาก้นที่เราเปิดเนี่ยครับ ลงไป ใส่ฟืนนะครับ ใส่ฟืนข้างๆใส่ฟืนข้างๆ อ่า ตอนนี้ก็จุดไฟได้แล้วครับเราจะใช้เวลา เผาประมาณ นะ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง นะโดยเราจะสังเกตที่ รูควันข้างบนนะครับสังเกตที่รูควันข้างบนนะครับรูควันเนี่ยจะมีควันออก นะครับจน สุดท้ายเนี่ยเผาไป นะ ควันเนี่ยก็จะค่อยๆหมดไปนะครับเมื่อเขาไม้ข้างในเนี่ยเป็นถ่านดีควันก็จะหมดไปนั้นคือบอกว่า ถ่านของเราได้เป็นถ่านที่ นะมีคุณภาพสูงแล้วนะครับเมื่อเขาหมดควันนะครับ อันนี้แบบว่าที่ที่จะคั่วเนี่ยที่เขาคั่วแล้วกลัวจะกระทะไหม้เนี่ย เอามาแบบแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวกระทะไหม้
คั่วข้าว
อ่านี่เป็นข้าวเปลือกข้าวสาร อ่านี้เราก็จะจบการเผาที่ หมดควันนะเมื่อหมดควันเรียบร้อยแล้ว เราก็ จะยกเข้ามานะครับ ยกเข้ามาวางบนพื้นดิน ยกเข้ามาวางบนพื้นดิน นะแล้ว เราก็ ใช้การ ดับให้ไฟดับเร็วโดยการ ถมที่ก้นนะครับเพื่อ นะ ให้ อากาศไม่เข้าเขาก็จะดับเร็วข้างบนปิดประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เราประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับก็มาเปิดก็จะเป็น ถ่านอย่างที่ให้พี่น้องเห็นกันแล้วล่ะครับ อ้าวนี่แหละครับก็เป็น นาการเผาถ่านคุณภาพสูงเอาไปสู้โควิดครับเราวิธีเช็คถ่านว่าเป็นความร้อนสูงหรือเปล่านะครับเราเอามานะเอามาทา กับผิวของเรานะไม่ติดเลยครับ นะมันไม่ไม่ติดถ่านให้ดำเลยครับนะแม้แต่ถ่านที่ผงผงเขาอาจจะติดลงไปแต่พอเราปัดออกนะฮะเขาก็จะออกหมดนะครับนะหรือว่าติดแค่เล็กน้อย นะอันนี้เป็นถ่านที่คุณภาพที่สูงแล้วนะครับ สุดท้ายก็ให้พี่น้องช่วยกันทำความดีนะครับช่วย ทำความดีแล้วไม่ต้องติดดีนะครับเพราะงั้นนะให้พี่น้องทำดีอย่างไม่ติดดี นะช่วยกันสังคมวันนี้ไม่มีอะไร ที่จะอยู่รอดได้นอกจากการแบ่งปันนะครับพระเจ้าตรัสว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็คือการแบ่งปันนั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องได้ต่อสู้กับโควิดด้วยความโชคดีปลอดภัยกันทุกท่านครับผมสาธุครับ